สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป weekly reading นะ การอ่านประจำสัปดาห์นะคะ ของชาวธาตุดิน ได้แก่ราศีพฤษภ กันย์มังกร หรือที่ท่านที่อยู่ในลัคนาราศีพฤษภ กันย์มังกรนะคะทำนายตั้งแต่วันที่ 22 จนถึง 28 เมษายนนะคะ 22 ถึง 28 เมษายน 2562 ใครอยากทราบว่าตัวเราอยู่ธาตุไหนนะคะ หรือว่าอยู่ในราศีไหนนะคะ สามารถที่จะดูได้นะใน description box นะคะ หรือว่าคอมเมนต์ที่เราตรึงไว้ด้านบนสุดนั่นเองนะ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ แล้วก็ภายในจิตใจด้วย ความรู้สึกภายในจิตใจลึกๆของเรานะคะ กับเหตุการณ์ต่างๆด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ The Star Seven of Pentacles นะคะ ชาวธาตุดินน่ะเหมือนมีอะไรบางอย่าง เหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะรอคอย อยากจะรู้ว่าเหตุการณ์ในอนาคตเป็นอย่างไรนะคะ จะสมหวังจะสำเร็จหรือเปล่า เหมือนเรามีความหวังกับความรู้สึกนี้นะคะ กับสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้อะนะคะ อยากจะรู้ว่ามันจะเป็นจริงสมกับที่เรา เคยให้ความรู้สึกไปไหมนะคะ สมกับการรอคอยหรือเปล่านะคะ นะก็คือมีความหวังนั่นเองนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วในเรื่องของสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำด้วยส่วนหนึ่งนะคะ Seven of Pentacles เนี่ยบอกว่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำในสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งที่เราทำเนี่ยสิ่งนั้นก็ไม่มีอะไรที่เราจะต้องไปกลัวนะคะแล้วก็รอคอยผลที่ดีได้เลยนะขึ้นอยู่กับที่เราแบบเหมือนปลูกนะคะปลูกต้นไม้อะไรสักต้นหนึ่งอ่ะเราใส่ปุ๋ยเรารดน้ำพรวนดินดูแลดีหรือเปล่านะคะ การดูแลรักษาก็เป็นส่วนหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญอีกนั่นก็คือว่า ต้นกล้าที่เราได้มานั้นนะคะหรือต้นไม้ที่เราได้มานั้นเมล็ดพันธุ์ที่เราได้มานั้นนะคะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีด้วยหรือเปล่าแล้วก็เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมด้วยหรือเปล่าก็เปรียบเสมือนกับความรักด้วยเหมือนกันนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ Justice Six of Pentacles Three of Cups นะคะ พลังที่อยู่ข้างใต้ไพ่นะ Queen of Pentacles ก็มีเรื่องเกี่ยวกับการรอคอยตะกี้ที่เราดูกันไปนะคะ เนื่องจากว่าตัวเราเองเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบให้ในเรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างจะเต็มที่อ่ะ มีอะไรก็ให้พยายามที่จะพออะไรที่ไม่ดีก็พยายามที่จะแบบไม่เป็นไร พยายามที่จะให้อภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึกก็ดี หรือว่าบางคนมีเรื่องของการเงินนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ว่าถ้าเน้น เนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกมากกว่า เพราะว่าเราตัดสินใจก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าเราจะ ให้อภัยเขาหรือว่ามีความรู้สึกที่จะแบบเหมือนมีอะไรแบ่งปันกันอย่างเงี้ยคือเราตัดสินใจมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะแล้วด้วยตัวเราเนี่ยคือมองในเรื่องของความมั่นคงนะคะแล้วก็มองในเรื่องของ ความ ระยะยาวอะมองอะไรมองในระยะยาวๆอะนะคะไม่ว่าที่เราตัดสินใจอะไรก็ตามนะคะมันเกิดขึ้นจากการที่เราคิดแล้วก็ตรึกตรองมาแล้วว่ามันจะน่าจะดีกับเราในระยะยาวนะคะซึ่ง มันเป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังว่าการที่เราให้นะคะมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขไหมบางครั้งถ้าให้จนเรารู้สึกว่า เบียดเบียนตัวเราเองมากเกินไปอันนี้ก็ไม่ดีนะคะต้องรู้จักพอดีพอดีนะก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเราเองแล้วก็ความสัมพันธ์ด้วยมันถึงจะเป็น healthy relationship นะคะมันถึงเป็นความสัมพันธ์ที่ มันมีความ สุขภาพที่ดีค่ะคือแบบว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้ทำให้เรารู้สึกต้องเครียดต้องกังวลหรืออะไรอย่างนี้นะคะทีนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ยต้องบอกว่ามันจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เราอาจจะไปในงานเลี้ยงสังสรรค์หรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าตัวเราเองอะรู้สึกแฮปปี้มีความสุขนะคะขึ้นด้วยนะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ แล้วก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับชาวธาตุตุลด้วยชาวธาตุตุลไม่ใช่สีชาวราศีตุลนะคะหรือลัคนาตุลซึ่งอยู่ในธาตุลมนะคะแล้วก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำได้ด้วยเหมือนกันชาวธาตุน้ำก็ได้แก่กรกฎมีนนะคะแล้วก็พิจิก นะคะหรือชาวธาตุดินด้วยกันเองก็ได้นะคะเพราะว่าจะมีค่อนข้างจะชัดเจนว่ามีทั้ง Pentacles มีทั้ง Cups นะคะทั้งธาตุดินแล้วก็ธาตุน้ำนั่นเองทีเนี้ย Justice เนี่ยก็คือ Libra นะคะก็คือชาวราศีตุลนะคะบางคนก็อาจจะไปเกี่ยวข้องนะสำหรับชาวธาตุดินหลายๆคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ เหตุการณ์จะดีขึ้นนะคะเหตุการณ์เราจะรู้สึกว่าตัวเราเองมีความรู้สึกสดใส นะคะมีความสุขมากขึ้นอาจจะได้ไปสังสรรค์อาจจะได้ออกไปพบปะสังคมข้างนอกด้วยนะคะ มีใครที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ คนที่มีเจ้าของแล้วหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ Seven of Cups นะคะแล้วก็ The Fool ในการที่ ตัวเราเองเนี่ยรู้สึกว่าเป็นค่อนข้างจะเป็นคนที่อิสระหลังจากที่เราตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเอ้ยอันนี้ก็มีข้อดีอันนี้ก็มีข้อเสียนะคะเราอยู่กับจินตนาการอยู่กับสิ่งที่ พร้อมที่จะเริ่มประสบการณ์ใหม่ๆโดยที่ไม่ได้กลัวไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลยนะคะตรงนี้มันก็มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียเนาะข้อดีก็คือเหมือนกับเราเป็นฟองน้ำที่สามารถที่จะแบบ ชุบนะคะเอาไปชุบน้ำก็คือสามารถซึมซับประสบการณ์ต่างๆได้ค่อนข้างดีคือเหมือนกับ เราเปิดใจนะคะแล้วก็พร้อมที่จะรับประสบการณ์ใหม่ๆหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วยนะคะมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับเอ้ยเรายินดีอะเราพร้อมอะมาเถอะนะคะ ไม่กลัวนะคะแต่ข้อเสียก็คือว่าเราไม่รู้หรอกว่าข้างหน้าเป็นอะไรแต่ว่าบางครั้งเราไม่ได้เตรียมตัวนะคะเราเหมือนกับว่าอะไรก็ได้อะไรพร้อมที่จะสู้ทุกอย่างพร้อมที่จะแบบเผชิญกับประสบการณ์ทุกอย่างแต่ว่าจริงๆแล้วข้างหน้ามันก็อาจจะมีสิ่งที่ไม่ดีที่เราต้องเผชิญอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราอยู่กับความจริงด้วยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะนอกจากอยู่กับจินตนาการหรือว่าความคิดของเราแล้วเนี่ยอยู่กับความเป็นจริงด้วยจะช่วยทำให้เราตัดสินใจอะไรได้ดีขึ้นแล้วก็มองเห็นอะไรชัดเจนขึ้นนะสำหรับชาวธาตุดินนะคะเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะเห็น อะไรชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่าบางครั้งอาจจะไปโฟกัสเรื่อง สิ่งที่มันเป็น เล็กๆน้อยๆหรือว่าที่ไม่ได้สำคัญแล้วเราแบบมองข้ามสิ่งที่มันสำคัญไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ Temperance อาจจะไปเกี่ยวข้องกับชาวราศีธนูหรือ ลัคนาธนูก็ได้นะ Ten of Pentacles นะคะ The Devil พลังนะคะที่อยู่ใต้ไพ่นะ Seven of Wands ก่อนหน้านี้ชาวธาตุดินอาจจะมีการตัดสินใจอะไรที่ค่อนข้างจะชัดเจนด้วยนะคะแล้วก็มีการปรับนะคะมีการปรับมีการพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันสมดุลนะคะคิดทั้งเหตุผลคิดทั้งอารมณ์ใช้ ความคิดในหลายๆด้านไม่ได้มองแค่ด้านใดด้านหนึ่งนะคะแล้วก็เหมือนผ่านพ้นอะไรบางอย่างมาแล้วก็ทำให้เราเห็นอะไรชัดเจนขึ้นบางอย่างนะคะแล้วก็มองไปในอนาคตมองถึงความมั่นคงเนี่ย Ten of Pentacles นะคะความมั่นคงมาด้วยนะคะแล้วก็ Queen of Pentacles นะ นอกจากชาวราศีตุลแล้วก็มีชาวราศีธนูหรือลัคนาตุลกับธนูก็ได้นะคะซึ่งเราเนี่ยอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะแล้วก็ชาวธาตุไฟก็มีเหมือนกันนะคะแต่อาจจะยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะแต่จริงๆแล้วอ่ะในเรื่อง ของคนที่เราดิวด้วยหรือว่ามีความรู้สึกด้วยอ่ะบางครั้งเนี่ยนะคะก็ ถ้าเกิดว่าไม่ตรงตามนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นพลังงานรวมนะคะแล้วก็ลองดูว่าเป็น message ที่ เป็นข้อความที่มันใกล้เคียงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราหรือเปล่าถ้าใช่นี่ก็คือเป็น message หนึ่งเป็นข้อความหนึ่งที่ส่งถึงคุณนะคะส่งถึงเพื่อนๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงหรือมันไม่ใช่เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะก็เราสามารถที่จะมาดูส่วนตัวหรือว่าเฉพาะเจาะจงกันก็ได้นะทีนี้เนี่ยในเรื่องของความมั่นคงเนี่ยเป็นสิ่งที่เราคิดนะคะโดยเฉพาะชาวธาตุดินดูสิชาวธาตุดินแล้วก็ไพ่ ไพ่ Pentacle ที่เป็นของชาวธาตุดินก็ขึ้นมานะคะ อยากที่จะมองเห็นในเรื่องของครอบครัว ทีนี้เนี่ย The Devil เข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับเราเหมือนกันนะ ในอนาคตที่เราจะต้องเจอมันเป็นความรู้สึกที่เรายังรู้สึกผูกพันกับใครอยู่ที่ตัดไม่ขาดนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้คือเป็นอะไรที่ง่ายๆนะคะ มันเป็นอะไรที่อาจจะยากลำบากหน่อยนะคะ มี 3 คนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะไปชอบคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือว่าคนที่มีเจ้าของมาชอบเราแล้ว หรือว่าอะไรก็ตามที่มันยังไม่ได้ชัดเจนอะนะคะนะ มันเหมือนกับว่ายังไม่ชัดเจนเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยคือตัวเราเองอะนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่า เป็นคนโสดเนี่ย คือจะเริ่มนึกถึงว่าแบบอนาคตที่มันเป็นอะไรที่มันเป็นความมั่นคงเนี่ย เราอยากที่จะมองเห็น แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญเนี่ยนะคะ ก็ต้องพยายามขจัดเนี่ยเจ้าปีศาจตัวนี้นะคะ The Devil นะ ที่ทำให้รู้สึกว่าเราไม่สามารถไปข้างหน้าได้ หรือว่าเรายังยึดติดกับอะไรอยู่ คือเหมือนกับเราตัดสินใจพร้อมแล้วว่า แต่ว่ามันเหมือนกับพอบางครั้งมันเหมือนมีอะไร รั้งเราอยู่ เราต้องพยายามที่จะแบบ สู้นะคะ หรือว่าพยายามที่จะแบบให้เรามีความสุขให้ได้ อันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญนะ เหมือนติดกับอะไรอยู่บางอย่างด้วยนะคะ ชาวธาตุดิน รักษาสุขภาพด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ต่อมานะ The Hermit นะคะ แล้วก็ Ace of Pentacles นะ ก็มีการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ แล้วก็มีการที่เราเนี่ยได้เข้าไปรู้จักกับตัวตนนะคะ ตัวเองเยอะขึ้นนะ แล้วก็มันทำให้เรารู้สึกว่ามองเห็นอะไรเนี่ยชัดเจนขึ้นกับสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะคะ จนเรารู้ว่าเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นใหม่เนี่ย เราอยากจะเริ่มกับใคร เราอยากจะเริ่มกับอะไรยังไงในลักษณะไหนที่จะสร้างความมั่นคงในระยะยาวให้เราได้นะคะ ความมั่นคงไม่ใช่แค่ภายนอก แต่ว่ามันเป็นความมั่นคงภายในจิตใจด้วยนะ Judgment Temperance มาแล้วนะคะ Temperance มา2ใบเลย เกี่ยวข้องกับชาวราศีธนูเนี่ยชัดเจนเลยนะ Two of Wands แล้วก็ Eight of Wands นะคะ ก็สำหรับชาวธาตุดินเนี่ยสิ่งหนึ่งอะที่สำคัญนั่นก็คือว่าเหมือนเราได้ ตัดสินใจอย่างที่บอกไปเนอะว่าก่อนหน้านี้เราได้ตัดสินใจอะไรซึ่งมันส่งผลต่อชีวิตของเราค่อนข้างจะเยอะนะคะแล้วก็ส่งผลต่อการกระทำค่อนข้างเราจะเยอะบางคนเนี่ยอาจจะได้มีการคือที่ผ่านมาแล้วนะคือไปคืนดีหรือว่าได้ไปพูดคุยกับคนเก่าหรือถ้าไม่ใช่มันเหมือนถ้าไม่ใช่กับคนเก่านะคะมันก็จะเป็นอะไรที่ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่า โอเค ไม่เป็นไร เราเริ่มใหม่นะคะ แล้วก็เราพร้อมที่จะปรับนะคะ ปรับตัวเองกับสถานการณ์ต่างๆ แล้วก็มองเป้าหมายใหม่ มองคิดว่าเป้าหมายในชีวิตอะเป้าหมายใหม่ไม่ใช่ว่าคนแบบถึงขนาดคนใหม่อย่างเดียว แต่ว่าเป้าหมายในชีวิตของเราคืออะไรนะคะ แล้วก็จะยอมที่จะเหมือนกับว่าเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในที่ที่ทำให้เรามีความสุขสนุกสนานมากขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งอ่ะก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ อันนี้เตือนนิดนึงสำหรับ บางคนที่ติดในเรื่องของแอลกอฮอล์ก็ต้องเพลาๆลงนะคะ ในเรื่องของแอลกอฮอล์เพราะว่าจะทำให้สุขภาพเนี่ยมันเราไม่ค่อยดีได้นะคะเพลาๆลงนะคะถ้าเลิกได้ก็ดีเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เกี่ยวกับข้องกับแอลกอฮอล์ก็จะมีเรื่องความใคร่เซ็กส์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่อันนั้นเนี่ยนะคะก็ โอเค นะคะสำหรับใครที่แบบยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่เนี่ยคือต้องบอกว่าตอนนี้นะคะมันเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะต้องปรับตัวแล้วก็มองไปถึงในอนาคตนะคะมันอาจจะความในเรื่องของความรักนะความรู้สึกของเราภายในเนี่ยมันจะดีขึ้นนะคะแต่มันยังมีอะไรอยู่ที่มันยัง เรายังรู้สึกอยู่อะนะเรายังรู้สึกอยู่กับตรงนั้นนะคะแต่ว่าด้วยความใจดีของเราอะนะคะแล้วก็ด้วยความที่มองโลกในแง่บวกของหลายๆคนของชาวธาตุดินเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถไปต่อได้แล้วก็มีความสุขได้แล้วก็มองเห็นชัดขึ้นได้นะคะว่าอะไรที่มันขวางเราอยู่ในเรื่องของความรู้สึกที่ทำให้เราไม่สามารถมีความสุขสำหรับชาวธาตุดินที่ไม่มีความสุขหลายๆคนในช่วงนี้นะคะมันเป็นช่วงที่จะมีความก้าวหน้าในเรื่องของความรู้สึกด้วยอะในเรื่องของความรักอะนะคะแล้วก็หันกลับมารักตัวเองก็เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่หมายความว่าเราจะไม่รักคนอื่นนะแต่หมายความว่าเราถ้าเกิดใครหลายๆคนที่ไม่ได้สนใจใส่ใจดูแล สุขภาพตัวเองหรือว่า ความรู้สึกของตัวเองเนี่ยต้องกลับมาดูแลความรู้สึกของตัวเองแล้วนะคะหลังจากที่เราตัดสินใจอะไรบางอย่างไปเราทำดีแล้วเรามาถูกทางแล้วนะคะพยายามที่จะขจัดอะไรบางอย่างเล็กน้อยที่มันไม่ดีออกไปก็จะช่วยให้เรามีความสุขแฮปปี้ขึ้นได้อีกนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำกันค่ะ ค่ะสำหรับคำแนะนำนะคะเราจะใช้ Magical Messages Fairy นะ3ใบนะคะ New Career นะคะก็บางคนก็จะเข้าชาวธาตุดินน่ะมีในเรื่องของการทำงานใหม่ๆด้วยนะคะหรือว่ามีความคิดอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องการทำงานบางคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับ คู่หรือว่าความสัมพันธ์นะคะก็จะทำให้เรารู้สึกว่าอยากลงทุนที่ใหม่ๆอะไรใหม่ๆที่จะได้เงินงอกเงยนะคะในเรื่องความสัมพันธ์หรือถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้มีแฟนเนี่ยอาจจะไปเจอใครบางคนก็ได้นะคะในที่ทำงานที่ทำให้เรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยเจ๋งอ่ะคือแบบรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ travel นะคะการเดินทางการท่องเที่ยวนะคะก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวธาตุดินนะบางคนชาวธาตุดินบางคนไม่ค่อยอยากไปไหนอ่ะ นะคะแต่ว่า พอเดินทางบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็จะดีนะคะ Connect with nature นะคะก็ ในเรื่องของธรรมชาติเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะมันเหมือนจะบูสต์พลังของเราได้นะคะแล้วก็ทำให้เราเหมือนกับแบบ เหมือนฟื้นจากความเหนื่อยความล้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะออกไปจากข้างนอกบ้างบางครั้งอยู่ใน indoor บ่อยๆออกไป outdoor บ้างออกไปสูดอากาศบ้างรับแสงสว่างบ้างนะคะมันจะทำให้เราได้รับพลังงานนะคะแล้วก็ตัวเราเนี่ยก็มองว่า กับชาวธาตุไฟก็มีโอกาสนะคะทีนี้เนี่ยคืออาจจะมีในเรื่องของ เป้าหมายทิศทางในชีวิตนะคะในเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันมาเป็นสิ่งที่แบบคู่กันและแยกจากกันไม่ได้อะเป้าหมายชีวิตกับในเรื่องของความรักนะคะในช่วงเวลานี้นะคะก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันก็ขอให้ชาวธาตุดินมีความสุขมากๆตลอดทั้งวีคนี้เลยนะคะถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะทุกคน